เย
โอ้
้
ยกลับมาครับสีโชโปเชครับมาครับเซียโตะมาอะไรโอราคุอะไรมาคราวนี้
ครับ ต้องให้ผมต้องให้รับมุกจากอะไรนะ
อะไรมาใคร
อะไรมาคราวนี้
รับมุกอะไรนะก็สำหรับใครที่เคี้ยวถุงเท้าเล่นอะไรนะ
ครับผมชอบกินถุงเท้าเล่นนะฮะ
ครับ อย่าลืมจิ้มแยมด้วยดูด
ครับผม
โอ้ไม่มีครับไม่มีโอเคฮะโอตาคุครับวันนี้มาเอาใจขาวโอตาคุที่แบบว่า
จะอ้วก เอาแบบ มาแบบขาวบริสุทธิ์ใสสะอาดอีกแล้ววันนี้
ใช่ครับวันนี้ใสสะอาดเลยใสมากเลยครับวันนี้สำหรับคน
วันนี้ขอบอกว่าใครที่ไม่ดูช่วงของเซียนวันนี้ครับถือว่าเสียใจเลยต้องดูให้จบเพราะว่ามันเตรียมข้อมูลมานี่พวกผมยังอยากดูเลย
เด็ดเด็ด
ครับผมโอเคฮะคงไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะโอเคครับเป็นเรื่องที่สดใสจริงๆครับเพราะเป็นเรื่องของเสียงเพลงแน่
ครับผม
ครับผมมีวงดนตรีวงใหม่มาแนะนำครับ
วงอะไรครับ
ที่แบบ เป็นวงที่เรียกว่าสดใสน่ารักมากๆ
นกแล
น่ารักเนี่ยการันตีแต่ว่าสดใสเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผม
เอาเป็นว่าลองดูตัวอย่างภาพก่อนเรามีตัวอย่างภาพให้ดูครับลองดูก่อนว่าคุ้นเคยหน้าตาเขากันบ้างไหม
เดี๋ยวนะฮะ วงอะไรอ่ะ
อันนี้วงอะไร
เดี๋ยวนะฮะเซียนเอาไอ้แถบแดงออกได้ไหมเนี่ย
อ้าวอ๋อไม่ได้ไงเพราะเขาไม่ได้ใส่
โอ้โห
นะครับผม
วงอะไรวะเนี่ย
แน่นอนฮะเพราะเป็นวงที่มาจากดารา AV ครับเป็นวงนักร้องใหม่ครับชื่อว่าเอบิสุมุสแคทครับ
เอบิสุมูสแคท
ใช่แล้วครับผม
เป็นดารา AV หมดเลย
ใช่แล้วครับเป็นการรวมตัวกันครับของบรรดานักแสดง AV ถึง25คน
แล้วเวลาร้องเขาจะแต่งตัวอย่างนี้ป่ะ
อ้าวเขาจะไม่เขาจะไม่ร้องเพลงเขาก็จะไม่มีเนื้อเลย
นี่ดูโพ
โอ้โหดูชุดนี้ครับ
โอ้โหนี่มันอะไร
เอบิสุมุสแคทนะครับ
โอ้โหเฮ้ย
นะครับก็
นี่มันอะไร
ดารานำนะครับที่เรารู้จักกันดีครับโซล่าอาวีก็อยู่วงนี้ด้วย
ตายละ นั่นไงโซล่า
ไหนอ่ะ
นะครับ
คนที่3จากขวา
ไหนอ่ะ
3จากขวานี่ไงโซล่า
นะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผม แล้วก็แน่นอนนะฮะว่าเราก็คงรู้กันว่าเธอนี่อยู่ในวงการ AV นะครับรวมไปถึงคนที่เราคุ้นเคยครับลินซากุลิกิทีน่ายูซุกิลิสะคาซูมิมิโนริ แล้วก็ฮาชิเนะและก็โซนิชิเนะนะโนชิโนะโซโนชิโนะครับผมนี่
ทั้งหมดนี่ผ่านมือเซียนมาหมดแล้วนะครับ
ครับผม
นี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้คือเห็นปุ๊บเนี่ยโซล่าเอาอีกก็อยู่สายสุดนะครับ
นะฮะเดี๋ยวนะฮะโซล่านั่งโอ้โห
แต่ละคนผมว่าแต่ละคนจะมีไอดอลของตัวเองอยู่ว่าใครชอบคนไหนนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็นแล้วก็เคยได้เจอกันมาหมดแล้วนะครับผมซิงเกิลแรกเปิดตัวครับก็เป็นซีรีส์ที่น่ารักน่ารักชื่อว่า Banana Mango High School ครับนี่
Banana Mango High School
เราก็ลองไปดูต้องไปดู
Banana กล้วย Mango มะม่วง High School นักเรียนมัธยมมันเพลงอะไรอ่ะ
นักเรียนมัธยม นักเรียนมัธยมกล้วยมะม่วง
ไม่รู้
ครับผมเพลงดูมีสาระมากนะฮะ
ไม่รู้ฮะต้องไปลองฟังดูต้องไปลองดูฮะมีออกมาเป็นซิงเกิลแรกเลยครับเปิดตัวไปแล้ว
มี music ป่ะฮะ
มีฮะ
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
นี่อันนี้ให้ดูรูปก่อน
โอ
โอ้โ
โอ้โ
้
ห
ห
มันเยี่ยมมากเลยนะ
เออวงนี้เขารับเล่นผับเล่นบาร์อะไรไหมฮะอีเวนต์อะไรเงี้ย
ครับ <laughs> นะครับผม
เออ
ขอจองโต๊ะหน้าก่อน
ครับผม
นะครับผมนี่นะฮะดูรูปไปนะฮะ
ให้ ติดต่อให้ร้านซาเล้งเขาติดต่อ
โอ้โห
โอเคฮะ
โหแจ่มมากเสียงอันนี้
ครับผมเดี๋ยวเราเปิดซิงเกิลแรกก่อนเลยฮะ
เราให้กับเวลากับช่วงเซียนไปเลยนะครับ2 ช่วงดู
ไม่อยาก
<laughs>
เต็มๆเลยดีกว่าอย่าพูดขัดเลย
ผมไม่อยากดูซิงเกิลรวมผมอยากดูซิงเกิลแยกของเขา
นี่โซล่าไง
ไม่ใช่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 คนนี้ไม่ใช่
นี่โซล่า
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่โซล่าไม่ใช่โซล่าไม่ใช่โซล่าเออดูเพลินเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
โอ้โห
ก็ดูภาพไปครับแล้วก็ฟังข้อมูลบ้างไม่ฟังบ้างไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมข้อมูลให้ฟัง
เสียไม่ต้องพูดแทรกเลยได้ไหม
<laughs> โอ้โหไม่
ผมว่าคุณผู้ชมคงอยากดูอ่ะเออ
ยุ่งเลยเหรอไม่ยุ่งเลยเหรอ
คุณผู้ชม
ใส่ตัวหนังสือข้างล่างไป
โอ
ใส่เต็มเลย้นี่ใส่เต็มขอดูเต็มเลยเพราะคุณผู้ชมคงอยากดูอ่ะผมก็อยากดูเนี่ย
อ้าว
แต่ผมไม่อยากนะผมไม่อยากดูข้างหน้าผมดูตรงนี้
อ๋อดูเถอะ
โอ้โห โอ้โหใช่เลย
โอ้โห มันเป็นความฝันของเรา
นี่รวมกี่คนนะครับ
คนเสพไอดอลเลยหรือเปล่าดูสิโอ้โหแล้วเล่นมาร้องมาเต้นกัน
เซียน full screen กดไลค์บอกทีมงานหน่อย
<laughs> เขารู้
full screen กดไลค์
เดี๋ยวเขากดอยู่ปัดโท นะครับผม ระหว่างรอฮะก็สำหรับการมาของวงเอบิสุมูสแคทเนี่ยนะครับเริ่มต้นจากการที่ดาราสาว AV ชื่อดังและเซ็กซี่เนี่ยได้ออกมารวมตัวกันในรายการที่ญี่ปุ่นครับชื่อว่าโอนิไงมูสแคทครับเป็นรายการวาไรตี้โชว์ภาคดึกของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาเป็นการแสดงมาเล่นเกมกันอะไรเงี้ยเป็นช่วงเวลาดึกเลยครับ ตี 1 ถึง ตี 1:30 นะฮะทางทีวีโตเกียวแล้วก็ทีวีโอซาก้าครับผม
หมดนี่เลยเหรอ
ถูกต้องเลยฮะ
นี่เราถือว่าเราคุ้มนะถ้าเราซื้อแผ่นนี้แผ่นเดียวอะ
แล้วก็แน่นอนฮะว่าก็จะต้องเพลงก็จะออกเซ็กซี่เซ็กซี่เล็กน้อยน่ารักสดใสด้วยมันจะคละรวมกันไปอย่างกลม
ก็ banana mango แล้วก็ high school เนี่ย
ครับผมใครจำหน้าน้องคนไหนได้บ้างฮะโอ้โหดูหุ่น โอ้โห
แจ่มทั้งนั้น
ครับผม
เออ
มันจะจริงๆแล้วมันจะเป็นการรวมของ เรียกว่า2แบบมากกว่าก็คือถ้าเรารู้จักกันในนามของ AV เนี่ยก็คือAdult Video นะครับผมอันนี้ก็ว่ากันไปตามเรื่องราวนะครับ
ครับ สำหรับผู้ใหญ่
ครับผมแล้วก็จะมีตัวของ Cover Idol นะครับผมที่จะเป็นระหว่าง Idol กับ AV Idol นะครับผม
เฮ้ยแล้วมิยาบิไม่อยู่เหรอ
ฮะครับผมไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับอุ้ยเมื่อกี้คนเมื่อกี้ก็ไอ้นี่ผมชื่ออะไรนะซูซิว่า
เออมิยาบิน่าจะมาด้วยนะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
บินเขาบินเดี่ยวแล้วฮะ
เหรอ
ครับผม
แยกไปละ
นี่นะฮะผม ก็ประมาณนี้เลยฮะเราจะดูอันนี้เพลินกันเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
คือมีแค่นี้ใช่ไหมครับไม่ได้มีอะไรคืบหน้ากว่านี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อเปล่าเขามีอีกเยอะเลยฮะเรามีรอไว้อีกเพียบเลยฮะ
งั้นขอดูตัวอื่นหน่อยฮะตัวอื่นฮะ
โอเคครับดูอีกสักซิงเกิลแล้วกันฮะ
ซิงเกิล 2ฮะ อะไรอ่ะ โอ้เต้นเหมือนเดิมเลยนะฮะเปลี่ยนแค่ฉาก
แล้วก็เปลี่ยนชุด
ค่ะ
ชุดเดิมเลย
เฮ้ยชุดเปลี่ยนสี
โอเคฮะ
แหม่เพลงดีจริงๆเลย
เดี๋ยว สาบานได้ว่าฟังเพลง
เนื้อหาทุกอย่างดีหมดเลย
<laughs> สาบานได้ว่าฟังเพลง
อย่าว่าแต่เนื้อหาอย่าว่าแต่เนื้อหาเลยเนื้อหนังนี่ก็แจ่ม
โอ้ แม่
โอ้โห อย่าโดดดีกว่านะฮะ
ใครเป็นพระเอกมิวสิกนี่ตายเลยนะครับมิวสิกนี่
ตายยังไงฮะ
ก็ได้ร่วมงานกับน้องๆเขา
เลือดกำเดาหรืออะไรน้ำหมดตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้ไม่รู้น้ำไหนน้ำไหนโอ้ย
โอเคฮะ มา
นี่อะไรคะเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ก็อีกหนึ่งมิวสิกวิดีโอเหมือนกันฮะ
คนนี้น่ารัก
อ๋อ
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเขาไปถ่ายเบื้องหลังเอามาทำเป็นมิวสิกวิดีโอ
ชุดเดิมตลอดเลยนะฮะ
ครับผมเอาเน้นสีสันนะฮะ
ชุดคอนเซปต์
ครับผมโอ้เคฮะครับนี่ฮะแล้วก็ที่นำมาก็เพราะว่าเพื่อทุกคนอาจจะมองแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันก็เป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วเราไม่สามารถเข้าไปจับต้องหรือสัมผัสได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่เคยพูดง่ายๆว่าไม่เคยเห็นตัวจริงเขาหรอก
โอ ครับ ครับ ครับไม่มีทางเลย
แน่นอนฮะล่าสุดมีข่าวมาแล้วแล้วก็ถูกประโคมข่าวจากหลายช่องแล้วด้วยนะครับว่า
ว่า
นี่ครับ จัดดาราเอวีร่วมงานสงกรานต์ครับ
โอ
โอ้บิ๊กเนครับบิ๊กเน
้ ครับผม
บิ๊กเนวินครับจัดหนักครับเนี่ยตามหัวข้อข่าวเลยครับผุดไอเดียจัดงานฉลองสงกรานต์บุรีรัมย์ครับด้วยการเชิญศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปจากญี่ปุ่นนะครับมาร่วมปาร์ตี้โฟมครับผม
นั่นคือวงอะไรฮะ
นี่เลยครับ
เอาวงนี้มา
เอาวงนี้มาเลยครับเอวีสูมุสแคทเนี่ย
จัดที่บุรีรัมย์
มาจัดที่บุรีรัมย์
นครชัยแอร์ครับ รถทัวร์บุรีรัมย์รถทัวร์บุรีรัมย์ขอ2ที่ฮะ
วัดนครชัย
สองห้อง
อะไรนะ
สองห้องห้องสูตร
สอง
นี่จองรถทัวร์ไอ้บ้า
ก็ไปถึงนู่นจองห้องอีก
นี่รถทัวร์ไม่ใช่ห้อง
ห้องสูตรก็ไปถึงนู่นบอกให้ไปจองห้องไว้เลย
นะครับผมก็
อ๋อ
ช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ครับผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่านายเนวินชิดชอบนะครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
สร้างความฮือฮาอีกครั้งครับเมื่อผุดไอเดียครับก็จะจัดงานเทศกาลสงกรานต์บุรีรัมย์นะครับที่ New i Mobile Stadium
สนามบอลใหม่ครับ
ใช่ครับผมซึ่งเป็นสนามของทีมนะครับเตรียมดึงศิลปัน
ยิ่งใหญ่เลย โอ้โห
เตรียมดึงศิลปิน
ดึงศิลปัน ดึงศิลปัน ครับผม
เตรียมดึงศิ
อันนี้ผิดแบบชัดเจน
ครับผม
ลปินครับวงนี้เลยครับเอพิสูมุดแคทนะครับเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่มีดารา AV มากกว่า 25 คนนะครับมาเข้ามาสร้างความเขาเรียกว่ามาสร้างความบันเทิงให้ด้วยนะครับผม
ตัวเท่าไหร่วะเนี่ย
ก็แน่นอนฮะทางคุณเนวินนะฮะก็กล่าวว่าต้องการให้จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของงานเทศกาลมหาสงกรานต์ด้วยนะครับของเมืองไทยเลยไม่แพ้ถนนข้าวสารหรือถนนสีลมและเชียงใหม่
ครับ ครับ
โดยจะมีงานขึ้นในวันที่ 13 และ 14 เมษายนนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายโมงไปถึงบ่าย 2 โมงจนถึงเที่ยงคืนไปเลยครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดูอยู่นะครับ
ครับ
พระกุ้งพร้อมจะเป็นพิธีกรในงานนั้นให้
ฟรี
ก็ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ได้เลยเหรอครับ
พิเศษสุดเลยนะฮะ
แต่ถ้าหนึ่งยังแล้วยังไม่พอ
ครับผม ครับ
อยากต้องการพิธีกร ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมในงานบุรีรัมย์
ครับ
ผมยินดีครับ
ครับโอ
ครับ
ข้อ
ขอแค่
นอนห้องเดียวกับเขา
โอ้พอเลย
ครับ
ค่าตัวเนี่ย
ครับผม
แล้วถ้าเกิดสมมุติ
อะไร
ขอแค่ห้องข้างก็พอ
ว่าอยากได้ แล้วอยากได้พิธีกรสัมภาษณ์แบบว่าแปล
ครับ
transfer ภาษาญี่ปุ่น
ครับ
นะครับอย่างเชี่ยวชาญผมก็พร้อมนะครับที่จะไปในแพ็คเดียวกัน
ครับ
นะครับก็อย่าลืมด้วย
อ๋อไม่ต้องพิธีกรหรอกครับถ้าเกิดพิธีกรมีแล้วก็
นะ ครับ
backstage กูก็เอาแล้วนะครับผมขอไปแล้วนะฮะ
<laughs> ขอมีส่วนร่วมแม้แต่นิดเดียว
ขอแค่ว่าใส่หูแล้วก็เชิญมิสต่างๆขึ้นเวทีก็โอเคแล้วนะครับผม
ขึ้นไปดีโอ้โห ก็โอเคแล้วนะครับผม
เพราะเราจะได้ต้อนตรงช่วงสะโพกออกเลยครับ
โอ้ครับผมนะฮะ
นะครับเชิญเลยครับ
ตายตาย
หรือไม่ก็ขออยู่ตรงบูธฉีดน้ำโอ้โห้
ครับผมโอ ยพอมีโฟมแล้วมีน้ำซัดต่อ
ฉีดน้ำล้างพื้นตรงข้างนอกเหรอ
โอ้โห ล้างพื้นทำไมวะเฮ้ย
ล้างพื้นข้างนอกไง
ไปถึงขนาดนั้นแล้วยิงฉีดพื้นอย่างเดียวเลย
นะครับผมก็ประมาณนี้ฮะก็เอาเป็นว่า
นี่คือมาแน่นอน
มาแน่ครับรู้สึกข่าวประโคมกันเรียบร้อยแล้วฮะว่ามาชัวร์โอ้โห
โอ้เอาแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วเหล่าแฟนๆดาราครับเตรียมพร้อมไว้ได้เลยฮะ
ไว้ผมจะ
ใครมีแผ่นมีอะไรก็ไปให้เธอเซ็นกันได้เลย
ครับเอาผลงานมาเจอเซ็น
ครับ ขอร้องว่าเป็นผลงานแท้หน่อยนะ
ครับเป็นแผ่นของ
อยู่ดีๆอะไรจากบ้านไหมเซ็นจะดู
หรือว่าให้เซ็นผ่านตำได
จะโหดร้ายเกินไปหน่อยหรือฮาร์ดดิสก์ลูกที่ท่านมี
เป็น ปิงโก้
ครับผม
ครับผม
โอ้ อ่ะผ่านไปอ่ะ
โอเคฮะ
นี่ก็เป็นช่วงที่2ครับจากเซียนนะครับผม
ครับ ครับ ครับช่วงหน้าครับ
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับนะสำหรับคนที่ชอบแทะล้อจักรยานครับ
ช่วงหน้า ของผมครับ
ติดตามได้เลย
ใครเขาไปกินวะน่ะ